ไม่ได้ร้องไห้ให้มันหรอกเหมือนว่าตาย ทุ่งนาแห่งนี้ เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า ใต้ต้นสะเดา ที่เคยหยอกเย้าเจ้าเล่น เคยกอดเคยหอม ดมดมทุกเช้าและเย็น เจ้าคงเบื่อเหม็น นาไรผู้ชายใจซื่อ จะเอาใบตองคอยรองน้ำตา ของน้องชบา ถ้าเจ้ากลับมาเขียนชื่อ ที่ห่วงงามคำ จะทำด้วยความถึงดื้อ ส่วนพี่นะหรือ ยังต้องห่วงน้อง ชบา ครับขอบคุณมากนะครับ
คุณสายเชียร์ครับ
ได้เวลาใช่ไหม
ได้เวลาแล้ว
เวลามาแล้วครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เราเข้าสู่พิธีการนะฮะ
ครับ
เรียนเชิญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอ
พิธีกรครับคุณเชษฐ์เชิญยิ้มฮะ
เดี๋ยวเราขอเวลาเตรียมการสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับผม
ขอเวลานะครับ เอ่อตอนนี้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าที่ก่อนนะครับ
ครับ
ต้องขออนุญาตในความล่าช้านะครับต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่มาร่วม ครับรอสักครู่นะครับเจ้าวาดกำลังมาแล้วนะครับ และอีกสักครู่นะครับเราก็จะเข้าสู่พิธี ทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับเพื่อร่วมกันส่ง วิญญาณอาฉีเสียงหล่อนะครับหรือว่าพี่หมูดาวอังคาร นะครับก็กราบขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับทั้งวงการตลกและวงการนักแสดงนะครับ วันนี้มากันอย่างหนาแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอทางพระคุณเจ้านะครับเจ้าวาดอีกสักครู่ก็จะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
วันนี้บรรยากาศจะยังไม่นะยังโศกเศร้าอยู่ยังสบายสบาย
ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับท่านเจ้าวาดวัดอ่างแก้ว ท่านก็กำลังเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ครับ ครับก็อากาศอาจจะอบอ้าวสักนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยนะครับ
วันนี้มางานหลายหลายท่านหลายคนนะเรียกว่า
เขาบอกอันวัวควายตายเปล่า เหลือเพียงเขา ช้างตายยังเหลืองาไว้ศักดิ์ศรี คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดีบรรดามีประดับไว้ในโลกา กราบนมัสการพระคุณเจ้าวัดอ่างแก้วทุกรูปกราบทำความเคารพ ประธานในพิธีพี่หม่ำจกมกนะครับกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมกันส่งดวงวิญญาณอาฉีเสียงหล่อ หรือว่าพี่เด๋อดาวอังคารในวันนี้นะครับ กับผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของเด๋อดาวอังคารหรือว่าอาฉีเสียงหล่อ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ ถ้าผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ลำดับแรกขออนุญาตเข้าสู่พิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับ พระไตรผืนแรกรายนามผู้ทอดผ้ามีสี่ท่านดังต่อไปนี้นะครับ ท่านแรกขออนุญาตกราบเรียนเชิญ คุณบรรจงบุญคุ้ม ซึ่งเป็นพี่ชายของอาฉี ท่านที่สองคุณวนิดาบุญคุ้มเป็นพี่สาวของอาฉี ท่านที่สามนางสาวระมนบุญคุ้มเป็นน้องสาวอาฉีนะครับท่านที่สี่ คุณอั๋นบุญกุ้งนะครับซึ่งเป็นน้องชายของอาฉีกราบเรียนเชิญทั้งสี่ท่านขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ให้เกียรติกับผู้วายชน กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เดี๋ยวเดินไปตรงโน้นเลยนะพี่เดี๋ยวมีท่าทางอ่า กราบนมัสการพุทธกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ ครับนี่คือพระไตรผืนแรกนะครับ เป็นของพี่สาว พี่ชายน้องสาวน้องชายนะครับ ครับ ไตรผืนเดียวนะครับ ไตรผืนเดียว ทอดร่วมกันนะครับ ครับใช้ไตรผืนเดียวนะครับ นี่คือพี่ชายพี่สาวน้องสาวน้องชายของพี่เหลือดาวอังคาร หรือว่าอาฉีเสียงหล่อนะครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญ คุณธนวรรณแก้วมณี หรือว่าแม่นก อีกท่านกราบเรียนเชิญคุณอุทัยวิเศษหอมหรือว่าแม่ไลนะครับกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านขึ้นทอดผ้าบังสุกุลให้เกียรติกับผู้วายชนกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
นี่นะท่านผู้ชมนะที่อยู่ที่นี่นะ นี่บรรยากาศ
แม่นกนะครับ หรือว่าคุณธนวรรณ ก็เป็นภรรยาของ ของพ่อสมพงษ์นะฮะ พ่อสมพงษ์ก็คือดูแลอาฉีตอนที่อาฉียังไม่ได้เข้าวงการตลกตอนอาศัยอยู่ที่วัดอ่างแก้วนะครับ ตอนนี้พ่อพจน์เสียไปแล้ว เหลือแต่แม่นกนะครับแม่อุทัยก็คือภรรยาของอาฉีคือพี่ไลนะครับ งานนี้พี่นกและครอบครัวดูแลทุกอย่างเลยนะครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ กราบรัตนาครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณชัชวัฒน์ขจรไพร คุณปัญญานุช วรวงศ์ คุณวิรพลอาภรณ์ศรีกราบเรียนเชิญทั้งสามท่านขึ้นทอดผ้าให้เกียรติกับผู้วายชนครับกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ไฟมันแย่เนาะ
ใช่ใช่ที่นั่งอยู่ได้
ต้องหยกก่อนเลย
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพุ่งเข้ามาเลยครับ
คุณชัชวัฒน์ขจรไพรคุณปัญญานุชวรวงศ์คุณวิรพลอาภรณ์ศรีนะครับ
เฉียง
ทั้งสามท่านเลยนะครับกราบเรียนเชิญนะครับ
อ่าตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับตรงกลางรับรับผ้าครับ อ่าด้วยบ้านกี่คนกี่คนจะเพิ่ง ที่มีตรงนู้น ต้องรอก่อนนะรอครบแล้วก็เดิน
กราบอาราธนาพระคุณเจ้าขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลครับ
อ่าครับอ่ารับผ้าเลยครับ ครับอ่าวางเลยครับวางเลยครับ อ่าไปยืนจากนู้นเลยครับถอยหลังไปฮะถอยหลังไป ถอยหลังไปเลยครับโอเคครับยืนตรงนั้นเลยฮะ
ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณกรุณา ภูลบำเพ็ญ คุณสงวนเสียงดี คุณศักดาคันชนกราบเรียนเชิญทั้งสามท่านขึ้นทอดผ้าบางสกุลให้เกียรติกับผู้วายชนกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับทั้งสามท่านนะ ครับ ครับกราบเรียนเชิญทั้งสามท่านนะครับ นี่ก็คือเพื่อนร่วมวงสมัยอาชียังไม่มีชื่อเสียงนะครับ ตั้งวงดนตรีโฟกซองแล้วก็ทำกล่องเสียงเพลงกันในยุคสเต็กรอยยุคนะครับ
ครับสามท่านครับเชิญไปเลยฮะ
กราบอาราธนาพระคุณเจ้าขึ้นพิจารณาผ้าบางสกุลกราบนิมนต์ครับ
อ่า อ่ารับผ้าบางสกุลครับรับผ้าครับ ครับอ่าเชิญเลยครับ เชิญเชิญใช่ใช่ถูกต้องฮะครับ ครับถอยหลังพี่ชนอย่างนี้พี่อย่างนี้
เสียง
อ่าถูกต้อง
เสียงเออ
ถูกถูก
ที่เสียง
แหมไฟ
จริงอ่ะ
ส่ง
ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพลตรีชัยนาทญาติฉิมพี ประธานมูลนิธิศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านที่สองกราบเรียนเชิญคุณสิงห์ด้วงนครประธาน